ครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ดัดผมนะครับ ครับ แล้วเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงานเพอร์เมนต์หรือลักษณะของงานดัดผมในกึ่งของทรงอัฟโรหรือเป็นแอฟริกานะครับ ความหมายก็คือการดัดในลักษณะของการม้วนหรือกึ่งของสปริง เพื่อให้เป็นหลอดเป็นลอนหรือการหยิกปล่อย อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานนะครับ ต้องยอมนะครับนะ การจุดประกายหรือการเอาความงามหรือลักษณะของหลอดลอนสปริงเนี่ย จากอดีตกาล อดีตกาลอ๊อดมีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลีนะครับ แล้วเราก็เอาเทคนิคของงานคัดหรืองานตัดในแนวกึ่งของทรงอัฟโรหรือเป็นอัฟโรแอฟริกานะครับ ขอเอ่ยนามท่านนิดนึง ท่านเป็นนักร้องหรือดารานะครับ ที่ดังก้องโลก ความหมายของอ๊อดก็คือมารายห์ แครีนะครับนะ ท่านดัดลักษณะของการดัดในลักษณะของผมหยิก แล้วก็ปล่อยนะครับ หรือเป็นผมยาวเงี้ย ออกมาได้สวยหรืองามมาก อันนี้ก็คือเป็นคาแรคเตอร์ของท่าน ก็ขอชื่นชมท่านนะครับ นะครับ เราวันนี้อ๊อด สมจิต ดิษภักดี หรือ KTO Academy เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาความรู้เผยแพร่ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรี ชวนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามาดูเทคนิคของงานคัด หรืองานตัดนะครับ ในแนวของทรงนะครับ อัฟโรหรือแอฟริกานะครับ มาดูการเพอร์เมนต์หรืองานดัดในลักษณะของการดัดกึ่งของสปริง หรือดัดหยิกปล่อยนะครับ จบงานเรามาดูวิธีการเซตหรือจัดทรงในแนวของอัฟโรนะครับ ครับ วันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy กันอยู่ เราจะพบกัน เราจะเจอกันนะครับ สี่ช่องทาง ส่วนเข้ามาแล้วขออีกครั้งเป็นกำลังใจอ๊อดนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป อย่าลืมนะครับ เราเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่บ้านหลังใหม่ได้สี่หลัง คือ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว บ้านหลังใหม่สี่หลังนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ตอนที่ 2 ก็อาจจะแพนไปทางช่อง Facebook Live Everyday ตอนที่ 3 ก็คือทาง YouTube 4 ก็คือทางใหม่มาแรงคือทางช่องเรียว 4 ช่องทางนี้ไปเลือกเอาที่ท่านชอบนะครับ อาจจะชอบผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงาน permanent งานดัดหรืองานทำสีงาน change color ตลอดจนถึงงาน remaining นะครับหรืองานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง 4 ช่องทาง เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับหรือได้นะครับยกไปครับสวัสดีแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของทรงอัฟโฟรนะครับหรือเป็นอัฟโฟรแอฟริกานะครับจากงาน cut งานตัดออสมีการไล่กรอบเก็บลักษณะของทรง เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาลักษณะของไล่เป็นกึ่งของ curling wing นะครับหรือลักษณะของการสวยงาม เสร็จแล้วเรามา permanent นะครับหรืองานดัด อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตดิสพักดี หรือเป็น KTO Academy คอร์ดลายชายแนวที่เรา permanent เราดัดในกึ่งลักษณะอัฟโฟรเราใช้ลักษณะของการแตะหรือใช้นิ้วเกี่ยว หวีเป็นกึ่งของสปริง ปลายลายชายแนวที่เขาต้องการให้หลอดลอนออกมาในกึ่งลักษณะของสปริงออกมากึ่งลักษณะของความสวยงาม อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานเป็นการเอาความรู้หรือแขนงกึ่งของเสริมสวย ที่ออสมีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศส เราเอาเทคนิคหรือการทำงานในแนวกึ่งของอัฟโฟรหรือเป็นแนวอัฟโฟรแอฟริกา มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน เราขอขอบคุณทุกๆนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดอยู่นะครับ ส่วนงานดัดจะเห็นนะครับ ปลายลายชายแนวที่ออสม้วนนะครับ หรือลักษณะของลอนเนี่ยออกมาเป็นกึ่งของสปริง หรือลักษณะของความสวยงาม เดี๋ยวเรามาล้างนะครับ หรือมาทำไฮไลท์ หรือการเสริมลักษณะของการสร้างมูลค่ารายได้เพิ่ม ความหมายของออสก็คือสิ่งที่เราทำหลอดลอนถึงของ curling ถ้าเราต้องการให้ทรงผมเด่นหรือสวยงาม สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการมีการฟลักไฮไลท์เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือหลอดลอนเนี่ยมีสีสลับออกมา อันนี้จะทำให้ลักษณะของความเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว หลาย ๆ ท่านที่ชอบ หลาย ๆ ท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ช่อง TikTok Facebook YouTube และน้องใหม่คือช่องเรียว ส่วนเข้ามาแล้วขออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีอีกหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น งานคัด งานตัด เราตัดลักษณะอย่างไรนะครับ อย่างเช่น งานฟักไฮไลท์นะครับ หรือการลงไฮไลท์ เราทำลักษณะอย่างไร อย่างเช่นนะครับ งานเซตหรือจัดทรงในกึ่งของคูลิ่งหลอดลอนนะครับ เราเซตหรือจัดทรงอย่างไรนะครับ ตรงนี้เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถติดตามหรือศึกษานะครับ หรือพัฒนาได้ ส่วนหลายท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษาอีก อยากจะเรียนรู้อีก อย่าลืมนะครับ เพียงท่านพิมพ์ หรือแอดเข้าไปทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของความรู้แขนงต่างๆ ความหมายของอ๊อดอาจจะเป็นผมหญิง ผมชายนะครับ งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศ ตรงนี้อ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ครับ วันนี้เราและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน จบงานนะครับจะเห็นนะครับ หลอดลอนหรือกึ่งของคูลิ่งออกมาในกึ่งของสปริง หรือลักษณะของความสวยงาม อันนี้เป็นการสร้างนะครับมูลค่ารายได้ หรือการทำงานในลักษณะของศิลปะเทคนิคต่างๆนะครับ ที่แผนครับ สวัสดี